ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ออกภาคกลางนะครับ เป็นบางพื้นที่ ต่อไปเราจะมาพยากรณ์อากาศของวันพุธที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กันนะครับผม พยากรณ์อากาศ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้ว โดยคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้ โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส และมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมกระโชกแรง สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยครับผม พยากรณ์อากาศ ภาคเหนือ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ โดยส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วน กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยครับผม
ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือ เขียนว่าติดตามตัวสีแดง ให้กดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผม ขอบคุณครับ